สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในรายการกับเราแล้วขอต้อนรับอาจารย์หมิงมณฑลสายทัศน์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในวันนี้เป็นเรื่องราวกระแสของดาราที่มีลูกแล้วอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณหนุ่มกรรชัยค่ะ ลูกคุณหนุ่มนะคะชื่อน้องมายูคุณหนุ่มนำลูกตัวเองไปฝากไว้เป็นลูกของท่านเจ้าคุณวัดดังแห่งหนึ่งนั่นคือวัดสุทัศน์นั่นเอง ข่าวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณหนุ่มนะคะได้โพสต์ภาพตัวเองแล้วก็น้องมายูใน IG ของเขาเองค่ะโดยการพาลูกสาวไปที่วัดสุทัศน์เพื่อทำพิธีฝากตัวเป็นลูกของสมเด็จพระสังฆราชแพร หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ โดยมีการระบุในแคปชั่นดังนี้ค่ะ พาน้องมายูกราบฝากตัวเป็นลูกของสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะคะตามคำทักทายของผู้ใหญ่หลายท่านค่ะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะฝากน้องมายูให้เป็นลูกของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์องค์ปัจจุบันแต่ในระหว่างที่ทำพิธีนะคะเมื่อเริ่มพิธีแล้วกำลังที่จะถวายธูปแพรเทียนแพรดอกไม้นะคะท่านกำลังจะรับแล้วท่านเจ้าคุณกำลังจะรับแล้วท่านก็มาทราบนะคะว่าน้องมายูนี้เกิดวันที่15ค่ำเดือน12ท่านก็เลยเอ่ยว่า เรารับไม่ได้จะต้องนำน้องไปฝากเป็นลูกกับพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชแพร ท่านเป็นพระสังฆราชองค์ที่12แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะพอถามท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันว่าทำไมเพราะเหตุใดครับ ท่านตอบมาว่าเพราะสมเด็จพระสังฆราชแพรเกิด15ค่ำเดือน12ก็ควรจะฝากไว้กับท่านมากกว่าฝากไว้กับเรา ความบังเอิญเป็นเรื่องดีๆโดยแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์สาธุขอให้บุญรักษาเด็กน้อยคนนี้ด้วย ท่านอาจารย์ได้ฟังข่าวแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะเขาก็เลย
ก็รู้สึกแสดงความดีใจเนอะในสิ่งที่ว่า
ค่ะ
คุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็ได้พาลูกเข้าทางพุทธศาสนานั่นคืออันดับแรกเลยนะฮะครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะมีคำถามเรียนถามนะคะด้วยการที่นำเด็กไปฝากเป็นลูกหลานของพระผู้ใหญ่เป็นลูกของพระหรือลูกเป็นลูกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเรียนถามอาจารย์ว่าในการที่เขานำลูกไปฝากด้วยการมีคนทักแบบนี้ อาจารย์มีความเชื่อหรือมีความคิดเห็นอย่างไรอาจจะเป็นได้ว่าลูกอาจจะซนหรือป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
คือ มันมี แบ่งเป็นสองอย่างด้วยกันในการที่ถวายด้วยการที่จะเอาลูกของตนเองเนี่ย
ค่ะ
ไปเป็นลูกบุญธรรมนะฮะให้กับพระพุทธรูปคือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระที่มีสมณะนะฮะนั่นเองนะฮะมันมีมาตั้งแต่โบราณแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการแก้ส่วนใหญ่แก้เรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
ในอดีตโบราณส่วนใหญ่นะเรื่องสุขภาพก่อนเช่นเด็กเกิดมาเนี่ย
ค่ะ
มีสุขภาพไม่แข็งแรงนะก็เลยยกลูกให้กับ
อืม
เป็นลูกบุญธรรมเพื่อเป็นการแก้เคสเป็นการเรียกว่าปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้กับเด็ก
ค่ะ ค่ะ
หรือ เด็กเกิดมาเนี่ยอาจจะซนมากอาจจะแบบไม่เชื่อฟังอย่างเงี้ยนั่นคือความเชื่อหนึ่งที่มีแต่โบราณนะฮะก็จะช่วยได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกความเชื่อหนึ่งคือว่าไม่ได้เด็กไม่ได้เป็นอะไร
อืม
ไม่ได้เป็นอะไรเลยที่จะต้องไปแก้
ค่ะ
แต่มีความศรัทธาในศาสนา มีความศรัทธา
อืม
ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหรือพระเกจิอาจารย์จึงยกเชื่อว่าถ้าเกิดยกลูกตัวเองเนี่ยให้กับ
ค่ะ
เกจิอาจารย์หรือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรือพระพุทธรูปองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะทำให้ลูกเขาเนี่ยเจริญยิ่งยืนนานยิ่งขึ้นไปอีกรุ่งเรืองเจอแต่สิ่งดีๆนี่คือสองความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นความเชื่อไหนก็ตามขอให้เป็นความเชื่อที่ถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้อยู่ในหลักอย่างถูกต้องแค่นั้นน่ะก็คือสิ่งที่ดีแล้วเป็นมงคลแล้วนะครับก็แสดงความดีใจกับคุณหนุ่มกรรชัยและก็น้องมายูด้วย
อืม ค่ะ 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 อา
นะที่ได้ เป็นลูกนะฮะของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่12แห่งกรุงรัตนโกสินทร์คือ
ใช่ค่ะ
ท่านสมณะท่านพระสังฆราชแพร
ค่ะ
นั่นเอง
อืม
ซึ่งมีวันเดือนปีเกิดตรงกันนั่นเองก็โอเคนะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ อืมนะคะมีคำถามเรียนถามนะคะว่าเป็นความเชื่อเหมือนกันค่ะอาจารย์ว่าเมื่อเราฝากลูกให้เป็นลูกของ
นะครับ
พระผู้ใหญ่หรือพระเกจิอาจารย์แล้วเนี่ยพ่อแม่จะดุด่าลูกไม่ได้จะตีลูกไม่ได้
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยคำว่าพ่อแม่เนี่ยพระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไปแล้ว
ค่ะ
นะว่าถึงแม้ว่าจะยกเป็นลูกนะฮะให้กับเกจิอาจารย์หรือพระสังฆราชพ่อแม่ก็ดุด่าได้เหมือนเดิมในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่สอนลูกให้เป็นคนดีความเป็นพ่อแม่ยังอยู่ติดตาตึงในสาย
อืม ค่ะ ค่ะ
DNA เพราะเด็กเกิดมาจากอสุจิและไข่ของพ่อแม่สองอย่างนี้รวมกันเพราะฉะนั้นพ่อแม่เป็นสิ่งที่สูงสุดนะในตามหลักพุทธศาสนาพุทธและ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตาม คำสอนของพระเจ้าที่พระองค์เคยตรัสไว้ว่า บิดามารดาคือพระอรหันต์
อืม
ครับ
นะคะอีกหนึ่งคำถามนะคะอย่างนี้เรียนถามอย่างกรณีของน้องมายูเขาบอกอย่างนี้ค่ะอาจารย์ว่าน้องอ่ะมักจะสัมผัสสิ่งที่เร้นลับได้ เคยทักคุณลุงคนหนึ่งว่าจะไม่สบายมีรถโรงพยาบาลมารับแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆแบบนี้ยิ่งต้องถวายลูกเป็นลูกพระหรือเปล่านะคะด้วยเหตุผลที่ว่าน้องมักจะเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็น
ไม่เกี่ ยวว่าน้องมาอยู่แล้วเนี่ยสัมผัสสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา
ค่ะ
และไปทักคนแล้วก็ถูกต้องเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าเป็นสาเหตุที่ว่าอย่างนี้ต้องไปยกให้ไม่ใช่แต่การยกให้อาจารย์ได้พูดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะมันหลายเหตุผลด้วยกัน2เหตุผลนะแต่เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นส่วนของน้องมายูที่เกิดเหตุการณ์นี้มันก็เหมือนกับเด็กทั่วไปไม่ได้เป็นปกตินะไม่ได้แบบผิดปกติเป็นปกติมากท่านจะเห็นไหมว่าเด็กบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันเหมือนความบริสุทธิ์
ค่ะ ไม่ได้ผิดปกติค่ะ
เกิดมาตามบุญและกรรมของแต่ละคน
อืม ค่ะ
เด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะสัมผัสผีหรือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าและไปทักไปช่วยเนี่ยไม่ได้มีน้องมาอยู่คนเดียวมีอีกหลายคนที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
อืม ค่ะ
นะฮะแต่บางคนเนี่ยเมื่อโตขึ้นแล้วหายไป
อ๋อ
sixth sense นั้นหายไปแต่บางคนเนี่ยไม่หายมันขึ้นอยู่กับการเป็นอยู่ของน้องมายูด้วยว่าเหตุเนี่ยน้องมายูจะมีมากขึ้นหรือหายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นไปได้สองทาง
ถ้าจะมีมากขึ้นต้อง
ปฏิบัติ
ปฏิบัติอ๋อ
ใช่ครับปฏิบัติสวดมนต์แสดงว่าน้องมายูเนี่ยมีของเก่าอยู่ของเก่าก็คือบุญกุศลที่น้องมายูเนี่ยก่อนมาเกิดเป็นเด็กชื่อมายูเนี่ยเป็นลูกของหนุ่มกรรชัยเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะๆ
นะในอดีตชาติเนี่ยเคยเป็นพระเคยเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการปฏิบัติมาก่อน
อื ม
ครับ
อืมนะคะก็คุณหนุ่มอาจจะต้องเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมพออาจารย์พูดอย่างนี้แล้วนะคะนี่ก็คือเรื่องราวเป็นกระแสของดาราเกี่ยวกับเรื่องการนำลูกไปฝากเป็นลูกพระซึ่งจริงๆอาจจะมีหลายๆครอบครัวที่ปฏิบัติตนเป็นแบบนี้แต่ส่วนใหญ่พอไปถวายแล้วอาจารย์ชีวิตเด็กก็จะดีขึ้นครอบครัวก็จะดีขึ้นสังเกตหลายๆครอบครัวนะคะ
ครับ คือสิ่งที่เกิดดีขึ้นเนี่ยมันเป็นอยู่แล้วอย่างที่อาจารย์บอกนะฮะเพราะว่าหนึ่งสมณะของพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีไงที่อาจารย์บอกยังไงก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันจะเกิดสิ่งที่ดีมากขึ้นหรือมากขึ้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ที่สอนน้องด้วยและตัวน้องมาอยู่เองด้วยว่าจะโตขึ้นอยู่ในสภาวะไหน
ค่ะ อืม
ถ้าหากว่า เด็กบางคนถวายแล้วไม่มีการอบรมสอนที่ดีหรือว่าเด็กคนนั้นเนี่ยมีวิบากกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช่ว่าจะดีขึ้น
ค่ะ
มันก็ต้องเป็นไปตามวิบากกรรมเพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามการกระทำนี่คือคำตัดของพระพุทธเจ้า
ค่ะ อืม
ที่เชื่อให้สอนทุกคนให้เชื่อในเรื่องของการกระทำคือเรื่องของกรรมเป็นหลักนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นว่าดีแน่ๆเลยเนี่ยของน้องมายูเนี่ยได้มีโอกาสนะฮะเป็นลูกบุญธรรมของสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่12แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นี่คือสิ่งที่ดีแล้วนะแล้วมันสิ่งที่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเสริมสร้างไปอีกในสิ่งที่ดีต่อๆไปนั่นคือสำคัญมากกว่าครับประเด็นนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อยากให้อาจารย์ได้ให้ข้อคิดกับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วอาจจะกังวลเรื่องลูกซนลูกป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืองี้ พออาจารย์กลัวอย่างนี้นะฮะคุณหนูนาพอเกิด
อืม
เรียกว่าดารานักแสดงเนี่ยได้ลงตรงนี้แล้วก็คนมาโมทนาหลายๆคนก็อาจจะทำบ้าง
อา
แต่ทีเนี้ยอาจารย์ก็เลยพูดไงว่าทำแล้วมันไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จทุกคนมันขึ้นอยู่กับเวรกรรมของพ่อแม่และเวรกรรมของลูกด้วย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ยกให้เป็นสิ่งที่ดีแต่อาจารย์ไม่อยากให้กระแสเนี้ยมันเป็นกระแสที่มาทำลายความเชื่อหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแค่อาจารย์ก็เลยพูดตรงกลางไว้
อืม ค่ะ
นะฮะมันต้องมีเหตุมีผลหลายๆอย่างแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นจะเป็นลูกของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นลูกของใครที่ว่าคำว่าเด็กนะฮะควรจะสอนเขาในทิศทางที่ถูกต้องสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสอนเขาในการให้เขาเป็นคนดีอย่างไรและตัวเด็กเองเนี่ยต้องอะไรปฏิบัติดีตามคำสอนของพ่อแม่ด้วยนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกครอบครัวเลย
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะอันนี้ก็เป็นข้อคิดนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ